ค่ะลูกไม่ใหญ่ไปเกินนี้นะคะ นั่นก็ดอกค่ะ ดอกมะละนะคะดอกมะละก็สวยค่ะสวยนะคะ ทำค่ะลูกนะคะนั่นก็ลูกข้างบนค่ะ อันนี้จะสุกแล้วนะคะแฟนต้องแก่แล้วค่ะแก่แล้วนะคะ แต่ทางนี้ยังไม่แก่ค่ะยังทางนี้ยังแฟนต้องต้อนอยู่นะคะยังแฟนแฟนอยู่ค่ะ มะละค่ะ อยากนำเพื่อนๆมาดูนะคะ ก็เป็นลูกแล้วค่ะเป็นลูกแล้วนะคะเห็นไหมคะลูกมะละ มะละนะคะ ดอกเหลืองๆค่ะดอกเหลืองๆขี้นกนะคะ มะละค่ะ อยากนำเพื่อนๆมาดูนะคะ ก็เป็นลูกแล้วค่ะเป็นลูกแล้วนะคะเห็นไหมคะลูกมะละค่ะมะละขี้นกนะคะ มะละที่มันเกิดแล้วลูกเล็กๆนะคะลูกเล็กๆนะคะไม่ใช่ไม่ใช่มะละที่เอาไปต้มจืดนะคะ มะละนะคะ ค่ะมะละขี้นกนะคะ มะละที่มันเกิดแล้วลูกเล็กๆนะคะลูกเล็กๆนะคะไม่ใช่ไม่ใช่มะละที่เอาไปต้มจืดนะคะแก่แล้วค่ะแก่แล้วนะคะ แต่ทางนี้ยังไม่แก่ค่ะยังทางนี้ยังแฟนต้องต้อนอยู่นะคะยังแฟนแฟนอยู่ค่ะ ขี้นกนะคะ มะละนะคะมะละค่ะ หลายลูกนะคะแฟนต้องต้อนต้องต้อนอยู่นะคะแฟนต้องต้อนต้องต้อนอยู่นะคะ เป็นมะละขี้นกค่ะเป็นมะละขี้นกนะคะ ก็เป็นลูก มะละนะคะมะละค่ะ หลายลูกนะคะแฟนต้องต้อนต้องต้อนอยู่นะคะแฟนต้องต้อนต้องต้อนอยู่นะคะ เป็นมะละขี้นกค่ะเป็นมะละ เป็นพุ่มมะละค่ะเป็นพุ่มมะละนะคะ มะละค่ะกินยอดก็ได้นะคะกินลูกก็ได้ค่ะเป็นยานะคะเป็นค่ะอันนี้มะละค่ะมา ทางบ้านจะเรียกว่ามะละขี้นกนะคะ ลูกเล็กๆค่ะเนี่ยลูกใหญ่แค่นี้นะคะลูกใหญ่แค่นี้นะ ขี้นกนะคะ ค่ะอันนี้มะละค่ะมา ทางบ้านจะเรียกว่ามะละขี้นกนะคะ ลูกเล็กๆค่ะเนี่ยลูกใหญ่แค่นี้นะคะลูกใหญ่แค่นี้นะค่ะ เป็นสวนครัวนะคะ นี่ก็ลูกสุกมันค่ะขี้นกนะคะ ก็เป็นลูก แก่แล้วค่ะแก่แล้วนะคะ แต่ทางนี้ยังไม่แก่ค่ะยังทางนี้ยังแฝนต้องต้นอยู่นะคะยังแฝนแฝนอยู่ค่ะ เป็นพุ่มมะละค่ะเป็นพุ่มมะละนะคะ มะละค่ะกินยอดก็ได้นะคะกินลูกก็ได้ค่ะเป็นยานะคะเป็นยาเอาไว้ค่ะข้างๆบ้านนะคะ ข้างๆบ้านค่ะ ค่ะมะละขี้นกนะคะ มะละที่มันเกิดแล้วลูกเล็กๆนะคะลูกเล็กๆนะคะไม่ใช่ไม่ใช่มะละที่เอาไปต้มจืดนะคะมะละขี้นกนะคะ มะละที่มันเกิดแล้วลูกเล็กๆนะคะลูกเล็กๆนะคะไม่ใช่ไม่ใช่มะละที่เอาไปต้มจืดนะคะ มะละนะคะ ดอกเหลืองๆค่ะดอกเหลืองๆขี้นกนะคะ ต้องต้นต้องต้นอยู่ค่ะไฟต้องต้นต้องต้นอยู่นะคะ ลูกมะละค่ะลูกมะละนะคะ มีหลายลูกอยู่ค่ะมีหลายลูกอยู่นะคะ เป็นพุ่มมะละค่ะเป็นพุ่มมะละนะคะ มะละค่ะกินยอดก็ได้นะคะกินลูกก็ได้ค่ะเป็นยานะคะเป็นยาเดี๋ยวยายปณีจะเอาไปปลูกนะคะยายปณีจะเอาไปปลูกค่ะ แก่แล้วค่ะแก่แล้วนะคะ แต่ทางนี้ยังไม่แก่ค่ะยังทางนี้ยังแฝนต้องต้นอยู่นะคะยังแฝนแฝนอยู่ค่ะ ค่ะมะละขี้นกนะคะ มะละที่มันเกิดแล้วลูกเล็กๆนะคะลูกเล็กๆนะคะไม่ใช่ไม่ใช่มะละที่เอาไปต้มจืดนะคะ มะละนะคะ มันก็เป็นขี้นกนะคะ มันก็เป็น มันก็เป็นค่ะลูกไม่ใหญ่ไปเกินนี้นะคะ นั่นก็ดอกค่ะ ดอกมะละนะคะดอกมะละก็สวยค่ะสวยนะคะ ทำค่ะ ค่ะอันนี้มะละค่ะมา ทางบ้านจะเรียกว่ามะละขี้นกนะคะ ลูกเล็กๆค่ะเนี่ยลูกใหญ่แค่นี้นะคะลูกใหญ่แค่นี้นะค่ะ เป็นสวนครัวนะคะ นี่ก็ลูกสุกมันค่ะ มะละนะคะ ก็เป็นลูก ยาค่ะ เป็นสวนครัวนะคะ นี่ก็ลูกสุกมันค่ะลูกนะคะนี่ก็ลูกข้างบนค่ะ อันนี้จะสุกแล้วนะคะแฟนต้องเอาไว้ค่ะข้างๆบ้านนะคะข้างๆบ้านค่ะ เอาไว้ค่ะข้างๆบ้านนะคะข้างๆบ้านค่ะ ขี้นกนะคะ ค่ะลูกไม่ใหญ่ไปเกินนี้นะคะ นั่นก็ดอกค่ะ ดอกมะละนะคะดอกมะละก็สวยค่ะสวยนะคะทำค่ะมะละค่ะ อยากนำเพื่อนๆมาดูนะคะ ก็เป็นลูกแล้วค่ะเป็นลูกแล้วนะคะเห็นไหมคะลูกมะละ ขี้นกนะคะ ลูกนะคะนี่ก็ลูกข้างบนค่ะ อันนี้จะสุกแล้วนะคะแฟนต้องค่ะอันนี้มะละค่ะมา ทางบ้านจะเรียกว่ามะละขี้นกนะคะ ลูกเล็กๆค่ะเนี่ยลูกใหญ่แค่นี้นะคะลูกใหญ่แค่นี้ต้องเอาไว้ค่ะข้างๆบ้านนะคะข้างๆบ้านค่ะ ขี้นกนะคะ ค่ะลูกไม่ใหญ่ไปเกินนี้นะคะ นั่นก็ดอกค่ะ ดอกมะละนะคะดอกมะละก็สวยค่ะสวยนะคะทำค่ะค่ะอันนี้มะละค่ะมา ทางบ้านจะเรียกว่ามะละขี้นกนะคะ ลูกเล็กๆค่ะเนี่ยลูกใหญ่แค่นี้นะคะลูกใหญ่แค่นี้นะพอได้เก็บมารับประทานนะคะ เขาบอกว่าเป็นยาด้วยค่ะเป็นยานะคะทานบ่อยๆก็ดีค่ะ มะละนะคะมะละค่ะ หลายลูกนะคะแขวนตรงต้นตรงต้นอยู่นะคะแขวนตรงต้นตรงต้นอยู่นะคะ เป็นมะละขี้นกค่ะเป็นมะละ มะละ